ผู้กำกับคะ คุณกล่าวหาผอ.ชเวกับฉันเหมือนเราน่ารังเกียจที่สุดในโลกอยู่เรื่อย ฉันขอเตือนคุณอย่างสุภาพเอาไว้ก่อนเลยนะคะ พอแค่นี้เถอะค่ะ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน เราจะออดิชั่นตามแผนที่วางไว้ ช่วยหาหลักฐานที่พิสูจน์ว่าฉันใช้เงินหรือติดสินบนเพื่อซื้อเสียงด้วย ถ้าฉันยอมรับหลักฐานของคุณ ฉันยกเลิกออดิชั่นก็ได้ คุณไม่น่าพยายามทำอะไรเลยนะ ถ้ายังมีจิตสำนึกอยู่บ้าง ก็ไม่ควรทำตั้งแต่แรกแล้ว ยังไงคุณก็ต้องตาย กลัวตกนรกเหรอ ผู้กำกับคะ วันนี้นีน่าทำได้ดีมากไม่ใช่เหรอ เธอทุ่มเทขนาดนั้น คิดว่าเธอจะผิดหวังแค่ไหน ฉันถึงมานั่งดื่มนี่ไง ฉันผิดด้วยเหรอคะ
นี่คุณ คุณยิ้มอยู่เหรอครับ
ผู้กำกับคะ โลกนี้ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ความเกลียดชังและความเสแสร้งไม่ใช่ทุกอย่างหรอกค่ะ คนที่ลงมือฆ่าคนได้แค่เพราะไม่ชอบสายตา ที่คนอื่นจ้องมองตัวเอง มันก็มีนี่ เธอยังไม่ตายเหรอ พอเธอรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว น่าสนุกดี ต่อไปอยากจะทำอะไรก็เชิญ แบบนี้ ฉันจะยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีก ระวังตัวให้ดีล่ะ คุณมีพลังจิต หรืออะไรแบบนั้นเหรอ ฉันก็คิดอยู่ว่ามันแปลกๆ คนที่ตกลงมาจากตึกสูงจะไม่เป็นไรเลยได้ยังไงกันล่ะ จะมีคนไปห้อยตัวอยู่บนหลังคาในชั่วพริบตาได้ด้วยเหรอ นั่นไม่ใช่เรื่องที่คนทั่วไปจะทำได้ บอกฉันมาสิคะ ฉันชอบเรื่องทำนองนี้ สนุกดี มีความสุขกับของขวัญจากฉันนะ